มาละจ้า วันนี้2 มีนกินกับเที่ยวจะชวนไปเที่ยวแบบ One Day Trip ที่จังหวัดราชบุรี มาเริ่มกันที่วัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีเลยนะ และสิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้ก็คือ มีพระพุทธรูปหันหลังชนกัน และวิหารแต่ละหลังของที่นี่ก็มีลักษณะศิลปะแบบพระพุทธรูปสมัยอยุธยา แวะมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีแล้ว อย่าลืมปักหมุดมาไหว้พระที่วัดมหาธาตุจังหวัดราชบุรีกันด้วยนะคะ ส่วน2 มีนกินกับเที่ยวแวะมาทำบุญวันเกิดของน้องมินดีกันค่ะ ทำบุญปิดทองกันแล้ว แล้วก็ไปต่อกันที่ The Old Town Ratchaburi Landmark ใหม่ของจังหวัดราชบุรี ซึ่งอยู่ท่ามกลางตึกเก่าอายุประมาณ100กว่าปีเลยนะ มาเดินที่นี่ก็จะมีกลิ่นอายสไตล์วินเทจนิดหน่อย มุมถ่ายรูปเพียบเลย แวะมาทำสายไหมกันก่อน 35 บาทเลือกได้1สีแล้วพี่ก็ใจดีให้ทำเองด้วยนะ ที่นี่จะมีคาเฟ่ร้านค้าของกินจุดเช็คอินมากมายทั้งขนมไทยโบราณขนมเบเกอรี่กาแฟสดพิซซ่าเรียกว่าเป็น Landmark ใหม่ของจังหวัดราชบุรีเลยจ้า วันหยุดนี้ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนอย่าลืมตามรอย2 มินเก็บเที่ยวกันนะบ๊ายบาย